นิดนึง
อ่ะ อันนี้อันนี้เรามาทำตำถั่วกันนะคะ เมื่อกี้เราตำพริกใส่กระเทียม ใส่กะปินิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไป เราจะตำถั่วให้ละเอียดก่อน
ใส่หมดไหมถั่ว
หมดไหมจ๊ะ เอาหมดเลยดีกว่า
พอกระเทิน
อืม เราจะใส่ โอ้ อ่ะ
เดี๋ยวนะปวดแขน
จะ เอาปวดแขนจ้ะ <laughs> ส้มตำร้อยครก หายปวดแขนแล้วยังจ๊ะ
หายแล้วอันนั้นน่ะ
อืม อ้าวเราก็จะ ปรุงรสนะคะ ใส่มะเขือเทศ ลงไป
ใส่ลูกเดียวก็พอเนาะ
ได้จ้ะได้
เดี๋ยวหยวกหยวกก่อน
อาจ้ะ
ไม่ได้ลงมาละ อ๋อ
อ่ะ อืม ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ ใส่อะไรอีกจ๊ะ
ชูรส
อืม
มี
จ้ะ แล้วเราก็ใส่มะนาว
เออกูก็ต้องประสานเงินอยู่แล้วเนาะเออเดี๋ยวไปกูไป โอ้โห
<laughs>
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อ่า มะนาวลูกหนึ่ง
กินตรงไหนดี
ที่เดิม เนี่ยเหลือแค่ตำถั่ว
อืม ว้าว
เดี๋ยวแอบชิมก่อน
อ่ะแอบชิมค่ะ ชิมไปจ้ะ
ชิมช่วยหน่อย
อ่ะได้ เดี๋ยวนะจ๊ะ
เหมือนจางๆ
จางเหรอจ๊ะ
อืมเหมือนมะนาวอีกเนาะ
อร่อยแล้วอืมอร่อยมาก
หอมมะนาวอีกเนาะ
อืม อืม อร่อยเหาะ
ทำไมไม่ได้วะ
อืม ชิมให้
เป็นยังไง
ได้
ได้หรือยัง
ได้เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
เออ
เปรี้ยวมากเลยเหรอ
พอดี
เอายังไง
เอ้าก็ได้ไงก็ได้
ไม่ได้ได้เอา
อ่ะก็ได้แล้วอย่างเงี้ยได้หมด ได้หมดเราก็ยก ตักใส่จาน
เอาไปตำส้มตำพรุ่งนี้
ได้จ้ะ นี่ค่ะ อืม เรียบร้อยแล้วตำถั่วของเรา อืม
เที่ยงยัง
ยังไม่เที่ยงเลยค่ะ อีกสามสิบนาที
โอ้อีกตั้งสามสิบนาที
จ้ะ นี่ค่ะ ตำถั่วของเราวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ